บัดนี้วันที่ 17 มิถุนายน 2568 เป็นครั้งที่ 48 ของข้าพเจ้านาย Gard Thanawat 219 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ 1 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ 2 บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่ 3 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ 4 บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ 5 บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ 7 บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā taditare samasambhavena, loke kadāci ca cireṇa pātubhūtaṃ, gambhīrañāṇavisayaṃ atiduddasatthaṃ, viññūhi paṇḍitajanehi vijaññarūpaṃ, lokamhi kehici kathañcupalabbhanīyaṃ, kesañci suṭṭhu viditaṃ guṇakāyatāya, nāmehi yeva janatāya suvissutampi, samupassataṃ manasi suddhapasādadhānaṃ, ปุญญันติกานะมะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตานังปูชาระเหสุปะละมัง อภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุป นิส ยัตถังสัมมากิเลสมละโสธนสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคมะ นียเมวะตัสสมาหิตังติรัต นังสรณังคตัมหะ รตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมาจาปิสสตังสุปสันนจิตาตัฏฐานุปาลิจริยาสทารตาจาปุญเยนะตถะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสวัติโหตุโยเจทะธัมมวินิยหัมหิปมานะภูโตโรกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจะมะยายะ ayampi โหตุวัตถุตเย ปริโตสุปัสสาทการโร บทที่ 8 นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหมลาปกัตโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสีเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาศเมนตุ ธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสีโลกัสสาวิสุทธิมะคังนิยานิโกธัมมะทารสะทารีสาตาวโหสันติกโรสุจิโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปตะทาลังอุปสันตตาหังตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาศเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเฉตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิถิงตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาศเมนตุ บทที่ 9 บทสวดนโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทะนะโมมหาสังกัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตารายทัสสะรัตนตยสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุสยสปินะโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่ 10 บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิรตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตติหิภิกขุสัตติหิสพเพวะหะเตหิทัสสหิจุลากุติจราจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภวันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนังสุตวาสาธิกายังเทวานังเอตทะโหสีอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตติหิภิกขุสัตติหิ สัพเพเหวะหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภวันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะยันโนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจคาถาภาเสยมาติ Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวนิกายสเพนานะตวนิโนนามันวเยนะอาคันจุเยจันเยสาธิสาสหปวุฒตาปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินมานาสวังทักเขโมคารตรังนาคังอัจจันทังวสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจัปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะสุภคาสมิติงวนังสหสพรหมโรกานังมหาพรหมาพิติทติอุปวันโนชุติมันโนพิสมากายโยสัสสิโสทัเสถะอิสราอาคูปเจสกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมาระเสนาภิกามิปัสสะกันหาสะมันทิยังเอถะกันหถะพันธะราเคนะปันธมัทุโว สมันตาปริวาเรถามาโวมุนจิตะโกเจนังอิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตละมาหาจะสรังกตวานะเพระวังยถาปวสุโกเมโกฐานายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุโทอสยังวเส ตันจาสพังอภิญญายะวะกิตวานะจักขุมาจโตมันติสัทธาสาวเกสาเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตปมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังวิตราคีหิปกามุงนะเนสังโรมัมปิอินชยุงสัพเพวิหิสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่ 11 บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานังบันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิขิโต สุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทารัสสะสังคโหอนาคุลาจักกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจัสตาสัมมานานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากจฉาเอตัมมังคลมุตตมัง ตโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกัตวานะสัพพัทธมปราชิตาสัพพัทธโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่ 2 บทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังเอนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชคาสกยมุนีสมาหิโตต หิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโท ปริวันนะยีสุจิงสมาธินา สมาธิมานันตาริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุ Dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. บทที่ 13 บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค Attā have jitaṃ seyyo, yā cāyaṃ itarā pajā, attadantassa posassa, niccaṃ saññatacārino. Neva devo na gandhabbo, na māro saha brahmunā, jitaṃ apajitaṃ kayirā, tathārūpassa jantuno. บทที่ 14 บทสวดเกสปุตตสูตร Bhāsitamidaṃ tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena, etha tumhe mā anussavena, mā paramparāya, mā itikirāya, mā piṭakasampadānena, mā takkahetu, mā nayahetu, mā ākāraparivitakkena, mā diṭṭhinijjhānakkhantiyā, mā bhabbarūpatāya, mā samaṇo no garu. Yadā tumhe attanāva jāneyyātha, ime dhammā akusalā, ime dhammā sāvajjā, ime dhammā viññūgarahitā, ime dhammā sammatā samādinnā ahitāya sukhāya saṃvattanti. Atha tumhe pajaheyyātha. Yadā tumhe attanāva jāneyyātha, ime dhammā kusalā, ime dhammā anavajjā, ime dhammā viññūpasatthā, ime dhammā sammatā samādinnā hitāya sukhāya saṃvattanti. Atha tumhe upasampajja vihareyyāthāti. บทที่ 15 บทสวดอุปเนยยสูตร Upanīyati jīvitamappamāyuṃ, jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno, puññāni kayirātha sukhāvahāni. Upanīyati jīvitamappamāyaṃ, jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno, lokāmisaṃ pajahe santipekkho. Yodha kāyena saṃyamo vācāya uda cetasā, taṃ tassa petassa sukhāya hoti, yaṃ jīvamāno pakaroti puññaṃ. Dhammo have rakkhati dhammacāriṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Esānisaṃso dhamme suciṇṇe, na duggatiṃ gacchati dhammacārī. Sabbe saṅkhārā aniccāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. บทที่ 16 บทสวดอปัณณกชาดก Apaṇṇakaṭṭhānameke dutiyaṃ āhu takkikā, etadaññāya medhāvī taṃ gaṇhe yadapaṇṇakaṃ. Bahuṃ ve saraṇaṃ yanti pabbatāni vanāni ca, ārāmarukkhacetyāni manussā bhayatajjitā. Netaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, netaṃ saraṇamuttamaṃ, netaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. Yo ca buddhañca dhammañca saṅghañca saraṇaṃ gato, cattāri ariyasaccāni sammappaññāya passati, dukkhaṃ dukkhasamuppādaṃ dukkhassa ca atikkamaṃ, ariyañca aṭṭhaṅgikaṃ dukkhūpasamagāminaṃ. Etaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, etaṃ saraṇamuttamaṃ, etaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. บทที่ 17 บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนก็ในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่ 18 บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าต้องรับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆ วันเถิด บทที่ 19 บทสวดเทวตาโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
บทที่ 20 บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. บทที่ 21 บทสวดสัพพปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa, yānaññāni katāni me. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ Tesañca bhāgino hontu, sattānantāppamāṇakā. และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว Ye piyā guṇavantā ca, mayhaṃ mātāpitādayo. คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น Diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā, aññe majjhattaverino. ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง Sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ, tebhummā catuyonikā. และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เหลือในกำเนิดสี่ Pañcekacatuvokārā, saṃsarantā bhavābhave. มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ Ñātaṃ ye pattidānamme, anumodantu te sayaṃ. สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอให้สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด Ye cimaṃ nappajānanti, devā tesaṃ nivedayuṃ. ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā. เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว Sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino. ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด Khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และคาถาเหล่านี้ ขอความสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวญาติทุกท่าน สาธุ